พอดีตอนนี้อยู่บนรถเมล์นะครับ แต่ว่ามีจังหวะที่น่าสนใจจะเป็นตัวค่าเงินบาทนะครับ คือถึงแม้ว่าเราจะลองมานะครับบริเวณ สามสิบหกจุดหกแปด เอ๊ะ you see a cow? It's you. อือฮึ โอ้โฮ เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกก่อน แต่ว่า เอ่อ จะให้ดูนะครับว่าจริงๆแล้วมันจะมีจุดที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้นะครับ อา ถ้าเราสังเกตดีๆก็คือ นี่ รอบนี้นะครับของทองอะ เอ๊ะ มันกด screenshot เนี่ยครับ มันคือการลงจริงๆนะ ตอนนี้ที่หลุดลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มัน overbought แล้วบวกเป็น hidden bull เอ๊ย hidden bear นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถดัก short ได้นะครับ ก็คือบริเวณนี้ครับ จุดแรกก็คือบริเวณ สามสิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง กับ สามสิบหกจุดเก้าห้า นะครับ อ่า โดยที่ถ้ามันเด้งถึง สามสิบหกจุดเก้าห้า มันก็มีโอกาสที่จะลงมาแค่โลเดิมก็คือบริเวณ สามสิบหกจุดหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าแค่นี้นะครับ ขึ้นมาแค่ สามสิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง เนี่ยนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะหลุดลงไปเลย ก็คืออย่างน้อยๆก็หลุด สามสิบห้าจุดแปดสี่ นะครับ เพียงแต่ว่าเราก็อาจจะแบบแบ่งสองไม้ short ตรงนี้ หนึ่งส่วนสอง short ตรงนี้อีก หนึ่งส่วนสอง อ่า แล้วก็อีกแผนหนึ่งก็คือเราเล่น long โดยที่เรา stop loss สามสิบหกจุดสี่หนึ่ง ถูกไหมครับ อ่า อันนี้เป็นต้น ก็คือถ้า ถ้า long เราโดนแค่นี้นิดเดียว แล้ว short เราก็โดนแค่ตรงนี้ แล้วก็ได้ยาวมาด้านล่างนะครับ โอเค ให้ดูวิวนิดหน่อย นี่ครับ นี่ครับ ดูวิว อยู่บนรถบัสนะครับ ก็เลยมีโอกาสนะครับ ทำคลิป โอเค